สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสยองทุกคน ดิฉัน S1997 วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่อง เทวรูปสุดหลอนถูกทิ้งไว้จนมีสัมภเวสีเข้าสิง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณแป้ง และชาวบ้านในหมู่บ้านที่คุณแป้งอาศัยอยู่ในตอนนั้น เริ่มจากคุณแป้งได้ไปสอนพิเศษให้กับลูกสาวของเพื่อน โดยระยะทางจากบ้านคุณแป้งไปบ้านเพื่อนก็ไม่ไกลกันมาก สามารถขับมอไซค์หรือปั่นจักรยานไปได้ ช่วงที่คุณแป้งใช้ชีวิตอยู่นั้น เธอก็สังเกตเห็นว่าตรงข้างบ้านของเพื่อนนั้น ก็เป็นบ้านเช่า และมีนักศึกษาที่เรียนพวกประติมากรรมมาเช่าอยู่ด้วย เพราะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เดินผ่านบ้านหลังนี้ทีไรก็จะมองเข้าไปเห็นนักศึกษาคนนี้ก้มๆเงยๆปั้นดินอยู่ ต่างคนก็ต่างเห็นกันและกันบ้าง แต่ก็ไม่เคยทักทายกันเลยสักครั้ง เวลานั้นคุณแป้งได้งานใหม่เลยไม่ได้ไปสอนพิเศษลูกสาวของเพื่อนต่อ แต่การเดินทางของคุณแป้งเวลาออกไปงานนั้น มันก็ต้องผ่านบ้านของเพื่อน และผ่านบ้านของนักศึกษาประติมากรรมคนนั้นอยู่ดี วันหนึ่ง คุณแป้งได้พาสุนัขไปหยอดยาขี้เรื้อน ช่วงที่ผ่านบ้านของเพื่อนเลยแวะเข้าไปทักทาย คุยกับเพื่อนนิดหน่อย เพื่อนก็ได้เล่าให้คุณแป้งฟังว่านักศึกษาบ้านข้างๆที่ทำงานพวกประติมากรรม ตอนนี้เขาย้ายออกไปแล้วนะ เหตุก็เพราะว่าเขาทำตัวเหมือนพวกโรคจิต คือชอบแตะอ่างลูกสาวร้านขายของ พอเขาเผลอก็เอามือไปจับตัวเล่น น้องนักศึกษาคนนั้นเขาก็โดนชาวบ้านแถวนี้ พากันขับไล่ออกไป และจบกันไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งตอนนั้นคุณแป้งก็ฟังแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เวลาผ่านไปจนประมาณ 5:30 หลังจากที่คุณแป้งคุยกับเพื่อนเสร็จ เธอก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาเพื่อที่จะกลับบ้าน ขี่ไปประมาณ 500 เมตร ก็จะมีต้นไทรต้นใหญ่ ที่ใต้ต้นไทรมักจะมีคนนำพวกสารที่ชำรุดหรือรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาทิ้งไว้ คุณแป้งก็สังเกตเห็นว่ามีคนแอบนำเทวรูปมาทิ้งไว้ ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของนักศึกษาที่ย้ายออกแล้วเอามาทิ้ง โดยขนาดเท่าตัวคน คือสูงประมาณ 160 เซนติเมตร ตั้งอยู่ดูเด่นมาก แต่เทวรูปนั้นมีลักษณะท่าทางที่แปลก คือมีสี่มือ แต่แขนของเทวรูปนั้นมีลักษณะที่ยืดยาวไม่เท่ากัน ลำคอก็ยาวจนผิดรูป ทำให้ดูน่ากลัวมากกว่าน่าเคารพเสียอีก แถมที่ลำตัวของเทวรูปก็มีรอยแตกขนาดประมาณเท่าฝ่ามือ ร้าวอยู่ตรงบริเวณช่วงท้อง นอกจากนั้นทั่วตัวของเทวรูปยังมีคราบสีอะไรเขียวๆไม่รู้ เปื้อนอยู่ทั่วไปหมด คุณแป้งเห็นว่ามันแปลก ก็เลยแวะเข้าไปกะจะถ่ายภาพเก็บไว้ ในจังหวะที่หยิบโทรศัพท์ออกมากำลังจะถ่าย อยู่ๆสุนัขตัวเล็กๆของคุณแป้งที่เอามาด้วย มันก็เห่ากันโชกเสียงดัง พร้อมหันหน้าไปทางเทวรูปนั้น จนคุณแป้งรู้สึกแปลกใจ เพราะสุนัขตัวเองไม่เคยเห่าขนาดนี้มาก่อนจากนั้นก็มีรถด้านหลังขับตามมา คุณแป้งก็จอดรถขวางอยู่จึงรีบออกรถไป ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปเทวรูปนั้นเก็บไว้ ยังไม่ทันที่จะข้ามวัน ป้ากุ้งซึ่งเป็นป้าที่แกอยู่แถวบ้านก็ได้เข้ามาคุยในบ้านของคุณแป้ง และเล่าว่าเพื่อนของลูกชายแก นามสมมุติว่าเอ ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนแล้วรถล้มตรงต้นไทร เอได้รับบาดเจ็บกระดูกขาทิ่มออกมา แต่คนซ้อนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก และด้วยความที่คุณแป้งเองก็รู้จักเอ และเพื่อนของเขาดี ก็เลยตัดสินใจไปเยี่ยมทั้งสองคนที่โรงพยาบาล พอไปถึงคนที่ซ้อนท้ายเอเล่าเหตุการณ์ให้คุณแป้งฟังว่า ตอนขี่มอไซค์มา อยู่ๆเอก็ตะโกนว่ามีคนตัดหน้า แล้วมันก็หักหลบลงข้างทาง จะบังเอิญยังไงก็ไม่รู้ที่รถล้มตรงเทวรูปที่มีคนเอามาทิ้งไว้ตรงนั้นพอดี แถมตอนที่ชนเสร็จเพื่อนเอก็เล่าว่าสิ่งที่น่าแปลกคือรอยแตกของเทวรูป แต่เดิมแตกแต่ตรงช่วงท้อง เริ่มร้าวขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงใต้อก ซึ่งตอนนั้นคุณแป้งก็ฟังไม่ทันได้คิดอะไร แค่รู้สึกว่ามันแปลกๆดี ในเช้าวันถัดมา คุณแป้งได้ยินเสียงคนคุยกันจ้อแจ้ เสียงดังตั้งแต่เช้าตรู่ก็เลยลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เห็นชาวบ้านพากันขับรถไปทางหลังบ้านมีคนเล่าว่าตาเชาชาวบ้านแถวนั้นล้มลงบนกองขยะก่อสร้างที่มีพวกสังกะสีและเศษกระจกอยู่ตรงบริเวณใกล้ต้นไทรแขนตาเชาโดนพวกสังกะสีบาดทำให้แขนแกเกือบขาดชาวบ้านจึงช่วยพากันส่งโรงพยาบาลและเมื่อตาเชาฟื้นแกก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นแกเดินผ่านบริเวณใต้ต้นไทรอยู่ดีๆก็มีมือคนมาดึงตาเชาจนล้มลงไปแกนอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นจนถึงตีสี่กว่าๆถึงจะมีชาวบ้านมาช่วยนำส่งโรงพยาบาลโดยที่คราบเลือดของตาเชายังไปเปื้อนที่เทวรูปประหลาดนั้นและรอยร้าวจากที่ร้าวมาถึงหน้าอกตอนนี้ร้าวตามไปถึงช่วงคออีกด้วยคุณแป้งได้ยินก็รู้สึกว่ามันเริ่มผิดปกติพอสองเหตุการณ์ที่คนรู้จักเกิดอุบัติเหตุทำไมมันถึงบังเอิญไปเกิดตรงนั้นทั้งที่เมื่อก่อนก็ไม่เคยมีมาก่อนด้วยความกลัวคุณแป้งจึงตัดสินใจจะไม่ผ่านทางนั้นอีกยอมอ้อมนิดหน่อยดีกว่าแต่ก็มีวันหนึ่งที่คุณแป้งจำเป็นจะต้องเดินผ่านทางต้นไทรนั้นอีกครั้งคือวันนั้นคุณแป้งและครอบครัวกลับมาจากต่างจังหวัดผ่านเส้นทางที่มีต้นไทรและเทวรูปนั้นเวลาตอนกลางคืนพ่อคุณแป้งขับรถผ่านต้นไทรแล้วอยู่ดีๆก็มีเหมือนใครมาโยนรากไทรมาที่กระจกหน้ารถเสียงดังโคมแต่พ่อของคุณแป้งก็มีสติดีแกก็ขับรถต่อไปแต่พอขับออกมาก็เหมือนมีใครปาของแข็งตามหลังรถมาตลอดทางพอตกดึกช่วงตี 3สุนัขของคุณแป้งและสุนัขแถวบ้านต่างก็พร้อมใจกันโก่งคอหอนแมวที่ไม่เคยสุงสิงกับคุณแป้งจะจับยังไงมันก็ไม่ให้จับทีนี้มันก็แอบเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณแป้งโดยที่ช่วงกลางคืนจะไม่ออกไปไหนเหมือนที่เคยเรื่องแปลกๆยังไม่หมดแค่นี้ช่วงเวลานั้นแถวบ้านของคุณแป้งจะมีคู่ทอมดี้ที่อยู่ด้วยกันคู่หนึ่งฝ่ายทอมชื่อแก้วส่วนฝ่ายดี้ชื่อจอยแต่ทั้งคู่มักทะเลาะตบตีกันเป็นประจำเวลาทะเลาะกันทีไร แก้วจะชอบตบตีจอย จนบางวันจอยมาซื้อของที่บ้านของคุณแป้ง ก็ตัวเขียวช้ำตาปูดบวมมาเป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่งแก้วตีจอยหนักมาก จนจอยหนีเข้าไปในห้องน้ำของเจ้าของหอ เจ้าของหอพักก็ช่วยพูดให้แก้วสงบสติอารมณ์ก่อน จะมาตีแบบนี้ไม่ได้ แก้วจึงออกมาข้างนอก และในวันรุ่งขึ้นก็มีคนพบศพแก้วปาดคอตัวเองเสียชีวิตอยู่ที่ใต้ต้นไทรเทวรูปประหลาดนั้นอีก ในขณะที่เทวรูปนั้นก็เริ่มมีรอยแตกร้าวขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะบริเวณคอ มันร้าวขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงที่ปาก คนแถวนั้นต่างก็เริ่มกลัวเทวรูปประหลาดนี้ จนลุงจุนเศรษฐีมีเงิน บ้านแกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับต้นไทร ห่างกันก็แค่มีคลองกั้น วันนั้นแกสั่งให้ลูกน้อง 4-5 คน ให้มาทุบเทวรูปประหลาดนั้นทิ้ง ก่อนที่จะขนเอาซากขึ้นรถไปทิ้งที่อื่น ชาวบ้านต่างก็กลัวอาถรรพ์ แต่ฝ่ายลุงจุนเองแกก็ได้เอาเจ้าแม่การี มาตั้งไว้ที่สะพานข้ามคลองใกล้กับที่ตั้งเทวรูปเดิม พร้อมกับหันหน้ามาที่ทางต้นไทร เหมือนจะแก้เคล็ดยังไงอย่างนั้น และหลังจากนั้นก็ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีก จนมีอยู่วันหนึ่งลุงจุนแกอัญเชิญพระแม่การีไปทำความสะอาดที่เทวสถานด้านใน คืนวันนั้นก็เป็นเรื่องเลย เมื่อมีผู้ชายจากหมู่บ้านอื่นมาผูกคอตายที่ใต้ต้นไทรนั้นพอดี เพิ่มขึ้นอีกศพหนึ่ง เพียงแค่วันเดียวที่อัญเชิญเจ้าแม่การีไปทำความสะอาดแท้ๆ ก็มีคนมาเสียชีวิตใต้ต้นไทรอีกแล้ว แสดงว่ามันต้องมีอาถรรพ์จริงๆ แต่พออัญเชิญเอาเจ้าแม่การีกลับมาก็ไม่เกิดเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นอีกหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น คุณแป้งจึงคิดว่าการที่รูปปั้นเทวรูปนั้นมีอาถรรพ์อาจเป็นเพราะนักศึกษาประติมากรรมคนนั้นนำเทวรูปประหลาดนี้มาทิ้งไว้ และด้วยความที่รูปปั้นนั้นมีลักษณะกายหยาบเหมือนคน ก็เลยอาจจะมีพวกวิญญาณสัมภเวสีที่เล่ร่อนแถวใต้ต้นไทรเข้ามาสิงอยู่ก็เป็นได้ และนั่นจึงทำให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆค่ะ ซึ่งหากข้อมูลดังกล่าวผิดพลาดประการใด แอดมินคงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำในเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ